ดีครับผมแอคจากช่อง assaction นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับยังคงเป็นคลิปเกี่ยวกับการแนะนำการไปเที่ยวที่ Hong Kong อยู่นะครับ โดยผมจะเลือกเอา topic ที่ใครหลายคนเนี่ยสงสัยมากที่สุดในกลุ่มคนไทยไปเที่ยว Hong Kong อ่ะ เอามาพูดในมุมมองผมเองนะครับว่าอ่าผมมาคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะครับผม สำหรับ topic ที่ผมคิดว่าเป็น topic ที่หลายคนเนี่ย สงสัยมากที่สุดแล้วก็ มีกระทู้เกิดขึ้นแทบจะทุกวันเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้บัตร Octopus Card นั่นเองนะครับ ว่าบัตรบัตรนี้มันจำเป็นต้องมีหรือเปล่าครับอ่ายิ่งถ้าเรามีทั้งแบบ Travel Card อยู่แล้ว แล้วก็ credit card เนี่ยสองบัตรนี้มันเพียงพอหรือเปล่าต่อการใช้ชีวิตใน Hong Kong นะครับ ผมจะมาพูดในมุมมองผมเองนะครับว่าอ่าผมคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผม ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องความเห็นเนี่ย ผมก็จะมาอธิบายแบบคร่าวๆนะว่าบัตร Octopus Card เนี่ย อ่ามันคือบัตรอะไรนะครับ แล้วก็มันสามารถ ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมโชว์บัตรให้ดูก่อนนะ อันนี้เป็นบัตร Octopus Card นะครับ ก็เป็น ผมคิดว่าคนที่ซื้อเนี่ย น่าจะได้ลายเดียวกันนะครับ เป็นลาย tourist ครับลายนี้ แต่ว่าบัตรนี้มันเป็นบัตรของของเด็กนะครับ อันนี้เป็นบัตรของหลานผม ก็ถ้าเป็นของผู้ใหญ่เขาจะเขียนว่าดาวนะครับ ก็ เรื่องของราคาการใช้บัตรเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะครับ บัตร Octopus Card เนี่ยมันคือบัตรเติมเงินที่เอาไว้ใช้แทนเงินสดนะครับ บัตร Octopus Card เนี่ย บัตรบัตรเดียวมันสามารถใช้จ่าย ได้แทบจะทุกอย่างใน Hong Kong นะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ขึ้นรถ เอ็ม ที อาร์ ขึ้นแท็กซี่ หรือว่าขึ้นอ่ารถ tram เนี่ยก็ใช้ได้นะครับ หรือว่า เราจะเอาไปใช้จ่ายช้อปปิ้ง เอาไปซื้อของในเซเว่น ซื้อของในดองกี้หรือว่าอ่า ร้านสะดวกซื้อก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าเอาไปใช้จ่ายแทนค่าอาหารน่ะก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เรียกว่าบัตรเดียวเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะครอบคลุมการใช้งานถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Hong Kong นะครับ วิธีการซื้อบัตรนะครับเราสามารถ ซื้อได้ที่ airport นะครับ ก็คือพอเราออกมาจาก gate เนี่ย เราเจอเคาน์เตอร์ที่เอาไว้ขายบัตร Octopus Card นะครับ หรือว่า ข้างหลังเคาน์เตอร์เนี่ยเขาก็จะมีเครื่อง kiosk ที่เอาไว้ขายบัตรนะครับผมอ่าที่ผมทำ vlog คลิปแรกที่ผมไปเที่ยว Hong Kong เนี่ยผมมีทำคลิปสาธิตการซื้อบัตรผ่านเครื่อง kiosk ด้วยนะครับอ่าใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ สำหรับการเติมเงินเนี่ยก็อ่าเท่าที่ผมรู้เนี่ยผมจะเติมอยู่สองวิธีนะครับก็คือวิธีแรกเนี่ยผมจะเติมที่เซเว่นนะครับ โดยเซเว่นเนี่ยเขาจะมีขั้นต่ำในการเติมอยู่ที่ประมาณห้าสิบเหรียญนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งเนี่ยเราสามารถเติมได้ที่ เอ็ม ที อาร์ ทุกสถานีนะครับ อ่าเขาจะมีเครื่องที่เอาไว้เติมเงินอยู่นะครับโดยทุกครั้งที่เราเติมเนี่ยเราต้องเติมเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ถ้าให้เข้าใจแบบง่ายๆขึ้นเนี่ยอ่าผมเปรียบเทียบกับของญี่ปุ่นเลยนะครับก็คือพวกมาบัตรพาสโมบัตรซุยกะ หรือว่าบัตรอิโคกะนะครับก็คือที่ บัตรที่เราเอาไว้ใช้ขึ้นพวกรถใต้ดินหรือว่าใช้ซื้อของ ครับทีนี้ครับมาต่อในเรื่องที่ว่า ถ้าเรามี Travel Card กับ Credit Card เนี่ย อ่าสองบัตรเนี้ย มันเพียงพอหรือเปล่าต่อการใช้ชีวิตใน Hong Kong นะครับ คำตอบของผมก็คืออ่ามันใช้ได้นะแต่ว่า มันไม่ครอบคลุมกับการใช้งานใน Hong Kong นะครับเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะใน Hong Kong เนี่ย เขายังนิยมการใช้เงินสดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใช้ได้แค่เฉพาะที่เท่านั้นนะครับซึ่ง เงินสดส่วนมากของคน Hong Kong เนี่ย เขาก็จะนิยมเติมในบัตร Octopus Card นะครับ ส่วน Travel Card กับ Credit Card เนี่ยมันจะใช้ได้แค่แบบ เฉพาะที่เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นถ้าเราใช้ในห้างอ่ะอันนี้คือเราใช้ได้แน่นอนนะครับ หรือว่าข้างนอกเนี่ยไอ้พวกที่เป็นร้าน ไอ ที หรือว่า ร้านที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับโทรศัพท์เนี่ยอันนี้คือเขายังรับอยู่นะครับ ส่วนถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยยิ่งถ้าเป็นร้านแบบ local มากเนี่ยอันนี้คือเขาไม่รับบัตรเลยนะครับเขาจะรับแค่เงินสดเท่านั้น หรือว่าถ้าบางร้านที่เขาขึ้นว่ารับเครดิตเนี่ย เขาก็จะมีขั้นต่ำในการใช้นะครับซึ่งขั้นต่ำในการใช้บัตรเนี่ยผมถือว่ามันเป็น rate ที่ค่อนข้างสูงครับ ผมเคยเจอร้านนึงเนี่ยคือขั้นต่ำใช้ได้ประมาณ สามร้อยเหรียญนะครับซึ่งผมถือว่ามันเป็น rate ของมื้ออาหารที่ค่อนข้างสูงนะครับ ครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องการใช้ขึ้นรถ เอ็ม ที อาร์ หรือว่าขึ้นรถบัสนะครับอย่างการใช้ขึ้น เอ็ม ที อาร์ ครับเขาจะมีช่องพิเศษที่เอาไว้ใช้ บัตรเครดิตอย่างเดียวนะครับอันนี้คือจะใช้ได้แค่วีซ่าเนี่ยนะครับถ้าบัตรเราเป็น Mastercard หรือว่าเป็น Union Pay หรือว่า อ่า เจ ซี บี อ่ะอันนี้คือใช้ไม่ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยผมถึงแนะนำว่ายังไงเราก็ควรมีบัตร Octopus Card ติดตัวไว้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้การใช้ชีวิตของเราใน Hong Kong เนี่ยมันสะดวกมากๆนะครับแบบนี้ครับเราควรจะแบ่งการใช้จ่ายเงินยังไงดีนะ ในเมื่อเงินสดเราก็ต้องมี บัตรเราก็ต้องใช้ถูกไหมครับอ่า อันนี้เป็นทริคส่วนตัวของผมเองนะครับที่ผมลองใช้แล้วมันค่อนข้าง work นะ โดยผมจะแบ่งไปแบบนี้นะครับสมมุติว่าถ้าผมได้เงินมาอ่ะ สองพัน เหรียญ อ่าโดยที่ว่า budget ตรงเนี้ย ยังไม่รวมการซื้อบัตร Octopus Card นะครับ บัตร Octopus Card เนี่ย อ่าราคาจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยเหรียญนะครับ อ่าแต่ว่าเราจะสามารถใช้เงินในบัตรได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเท่านั้นนะครับ อีกห้าสิบเหรียญน่ะเขาถือว่าเป็นเงินที่เอาไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นเท่านั้นนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมได้บัตรมาแล้วเนี่ยผมก็จะเอาเงินสดของผมอ่ะ เติมไปในบัตรประมาณห้าร้อยเหรียญนะครับ เท่ากับว่าเงินในบัตรเราเนี่ยจะมีอยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ สำหรับผมเนี่ยหกร้อยห้าสิบเหรียญเนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้ขึ้นรถแล้วก็ใช้จ่ายค่าอาหารนะครับสามารถใช้ได้ถึงประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเลยนะครับส่วนการเติมเงินเนี่ยถ้าสมมติว่าเงินในบัตรเราอ่ะเหลือประมาณสักสองร้อยเหรียญน่ะ ผมก็จะเติมครั้งละประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยเหรียญนะครับ ส่วนที่เหลือเป็นเงินสดเนี่ยผมก็จะเก็บเอาไว้ใช้เฉพาะร้านที่เขารับเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้เงินสดหมดแล้วเนี่ย เราจะทำไงถูกไหมครับ อันนี้จะเป็นคิวของบัตร Travel Card แล้ว เพราะว่าของผมเนี่ย บัตร Travel Card ของผมอ่ะผมจะเอาไว้ใช้กดเงินสดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าบางตู้เนี่ยมันไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ อ่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบัตรที่เรามีด้วยนะครับว่า อ่า มันเสียหรือไม่เสียนะครับ แต่ถ้าที่ผมหาข้อมูลมาอ่ะส่วนมากมันยังไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับผม ส่วนของบัตรเครดิตเนี่ย ผมก็จะไว้รูดแต่ของใหญ่ๆเท่านั้นนะครับ หรือว่าเอาไว้ใช้จ่ายในดิสนีย์แลนด์อย่างเดียวนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ topic ของการใช้บัตร Octopus Card ก็หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปเนี้ยอ่า จะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็น topic อะไรเนี่ย ก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ